ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรม ทั้งหลาย การบรรยายปาฐกถาธรรมในวันนี้ ก็เป็นการบรรยายเรื่องทศพิธราชธรรมต่อจากครั้งที่แล้วมา สำหรับอาตมา ปีนี้เป็นปีแห่งการบรรยายเรื่องทศพิธราชธรรม ดังที่ทราบกันอยู่แล้ว ทศพิธราชธรรมเป็นธรรมะสำหรับพระราชา เพื่อทำให้มหาชนร้องออกมาว่าพอใจพอใจพอใจ และเป็นธรรมสำหรับมหาชน ประพฤติตาม เพื่อเกิดความมีฝามีตัว และมีความถูกฝาถูกตัวด้วย ทั้งนี้จะเป็นไปเพื่อความมีศีลธรรมดี ความสุขสวัสดี สันติสุขส่วนบุคคล และสันติภาพของสังคม ของประเทศกระทั่งของโลกไปในที่สุด ธรรมะเหล่านี้ มีสำหรับพระราชา คือเป็นพระคุณอันประเสริฐเป็นพระคุณอันประเสริฐ สำหรับเป็นพระบารมีในการบำเพ็ญหน้าที่ของพระองค์ จนสามารถที่จะทำให้เกิดโอกาส ที่มหาชนจะร้องออกมาว่าพอใจพอใจพอใจ ดังที่กล่าวแล้ว การบรรยายในวันนี้มาถึงข้อที่สิบ จึงเรียกว่าอวิโรธนัง แปลว่าความไม่ พิรุธวิปริต จะขอออกชื่อ ธรรมะอันประเสริฐ นี้ทั้งสิบข้ออีกที ว่าทานังสีลังปริจจาคังอาชวังมัทวังตปัง อาโกทังอวิหิงสัญจะ ขันตินจะอวิโรธนัง เป็นคำกลอน ในภาษาบาลีอันไพเราะอย่างยิ่ง ขอให้ช่วยกล่าวกันไว้จนติดปาก ติดใจ ด้วยกันจงทุกคนเถิด ที่นี้ก็จะได้มาวินิจฉัยกันถึงข้อที่ว่าอวิโรธนังหรืออวิโรธนะ นี่คืออะไร กันแน่ มันเป็นสิ่งที่ต้องทำความเข้าใจกัน เป็นพิเศษสักหน่อย เพราะมีความหมายซ่อนเร้น ลี้ลับยังถกเถียงกันอยู่ก็มีว่าอะไรกันแน่ สำหรับอาตมานั้น อวิโรธนะหมายถึงความไม่พิรุธ ไม่พิรุธไม่วิปริต ไม่พิรุธไม่วิปริตดังที่กล่าวกันอยู่ในภาษาไทยนี่แหละเรียกว่าอวิโรธนะ ขยายความออกไปถึงความไม่บกพร่อง ความไม่เกินขอบขีด ความไม่แหวกแนว ความไม่ผิดไปจากทำนองคลองธรรม นี่เป็นความหมาย มันกว้างขวางของคำว่าไม่พิรุธ ข้อความเหล่านี้เป็นที่รวมของคำบาลีว่าสัมมาสัมมาสัมมา ซึ่งแปลว่าถูกต้องถูกต้อง หรือสัมมัตตะซึ่งแปลว่าความถูกต้องความถูกต้อง ซึ่งมีสัมมาทิฏฐิเป็นรุ่งอรุณคือนำหน้า เมื่อไม่มีอะไร พิรุธ ไม่มีอะไร วิปริต โลกนี้ก็จะไม่มีคนบ้า เรื่องของคนบ้านั่นแหละแสดงความพิรุธ ให้เป็นที่เข้าใจได้โดยง่าย คนบ้า เขาจะว่าพวกเรานี่ เป็นคนบ้า พวกเขาเป็นคนดี มันมีความพิรุธวิปริตอย่างนี้ ครั้งหนึ่งอาตมาเข้าไปเยี่ยมคนบางคนในโรงพยาบาลโรคจิตที่ปากคลองสาน ได้เดินผ่านหมู่คนไข้โรคจิตหมู่ใหญ่กำลังทำงานอยู่ในโรงงาน ด้วย วัตถุหวาย กระทำด้วยหวาย คนโรคจิตบางคนก็บอกเพื่อนพระมาแล้วพระมาแล้ว ไหว้ไหว้ไหว้ คนโรคจิตบางคนบอกว่าไม่ต้องไหว้ไม่ต้องไหว้เข้ามาในนี่แล้วก็เป็นคนบ้าทั้งนั้นเลย เนี่ยดูอาการของคนบ้าบางคนก็ว่าตัวเองไม่บ้าคนอื่นบ้า คนบ้าบางคนยังรู้ว่าตัวเองก็บ้าคนอื่นก็บ้า หลักเกณฑ์ของคนบ้านี่คือความพิรุธความวิปริต เอาเป็นประมาณไม่ได้ นั่นคำว่าพิรุธมันก็คือลักษณะที่เป็นบ้า ไม่มากก็น้อย ไม่วิปริตไม่ พิรุธ ไม่บกพร่องไม่เกินขอบเขตไม่แหวกแนวไม่ผิดไปจากคลองธรรม นี่คืออวิโรธนะ หรืออวิโรธนังในภาษาบาลี ทีนี้ก็จะมาถึงปัญหา สำคัญที่จะต้องวินิจฉัยกันเป็นพิเศษด้วยเหมือนกันว่า ธรรมะข้อนี้อวิโรธนะข้อนี้น่ะเป็นสิกขาอะไร เป็นศีลสิกขาหรือเป็นจิตตสิกขาหรือเป็นปัญญาสิกขา อาตมา มองเห็นว่าอวิโรธนะนี้เป็นปัญญาสิกขา คือความรอบรู้จนไม่ ทำให้เกิดสิ่งพิรุธหรือวิปริตมันต้องเป็นความรอบรู้ที่สมบูรณ์ ทศทศพิธราชธรรมข้อนี้จึงเป็นปัญญาสิกขา และเพื่อทำให้กลุ่มทศธรรม ทศพิธราชธรรมทั้งหมดนั้นสมบูรณ์ไปด้วยไตรสิกขา บางข้อเป็นศีลสิกขาบางข้อเป็นจิตตสิกขา ข้อสุดท้ายนี้เป็นปัญญาสิกขา ทำให้ทศพิธราชธรรมมีความสมบูรณ์ด้วยไตรสิกขา เหมือนกับอัฏฐังคิกมรรค มีองค์แปด แล้วยังจะงอกเงยออกไปอีกสององค์คือสัมมาญาณะกับสัมมาวิมุตติ เป็นสิบซึ่งเรียกว่าสัมมัตตะ สัมมัตตะสิบเนี่ยคือไม่พิรุธไม่วิปริตทั้งอย่างที่เป็นเหตุ และอย่างส่วนที่เป็นผล ความไม่มีอะไร พิรุธนี่มันเป็นลักษณะแห่งปัญญา หรือจะเรียกอย่างหนึ่งว่าสัมมาทิฏฐิ ถ้าไม่มีเหตุผลเป็นอย่างอื่นในการบัญญัติหมวดธรรมนั้นจะจัดปัญญาไว้ท้ายสุดหมวดเสมอ มารั้งท้ายแห่งหมวดธรรมนั้นๆซึ่งจะได้เห็น ซึ่งจะเห็นได้ทั่วๆไปว่าธรรมะ มักจะจบลงด้วยคำว่าปัญญาเป็นข้อสุดท้ายของหมวด แต่ในบางกรณีก็เอามาไว้ข้างต้นเช่น อัฏฐังคิกมรรคเอามาไว้ข้างต้นนี่ก็เพราะเหตุผลพิเศษอย่างที่กล่าวแล้ว ความไม่มีอะไรพิรุธเนี่ยทำให้จิตมีภาวะถูกต้องถูกต้องปกติ ไม่พิรุธไม่เป็นบวกไม่เป็นลบไม่เป็นขวาไม่เป็นซ้าย ไม่เปียกไม่แห้ง ไม่อัดควันกลุ้มไม่ลุกโพลงเป็นเปลว ไม่ขาดไม่เกิน นี่ไม่วิปริตฮะ แต่จะมีลักษณะเป็นอิสระเฉียบแหลมว่องไวกว้างขวาง เมื่อไม่พิรุธแล้วก็จะมี การคิดการพูดการทำการดำรงชีพให้ถูกต้องได้ในตัวมันเอง ในตัวความไม่พิรุธนั้นจะมีการคิดการพูดการทำการดำรงชีวิตที่ถูกต้อง ทศพิธราชธรรมมีปัญญาเป็นข้อสุดท้าย อยู่รั้งท้าย เหมือนกับหางเสือ หางเสือเรือที่จำเป็นจะต้องมี อยู่ข้างท้ายก็จริง แต่ควบคุมเรือทั้งลำให้เดินไปอย่างถูกต้อง ให้ดำเนินไปอย่างถูกต้อง จึงขอเน้นอีกครั้งหนึ่งว่า ทศพิธราชธรรมนั้น สมบูรณ์ไปด้วยไตรสิกขา และมีธรรมะชื่ออวิโรธนะนี้เป็นตัวปัญญาอยู่รั้งท้าย ที่นี้ก็พิจารณากันต่อไป ถึงเรื่องความหมายของคำว่าวิปริตวิปริตนี่มันคืออะไรคืออย่างไร ในขั้นแรกอยากจะ ให้พิจารณากันเป็นสี่อย่าง หรือสี่วิปริต วัตถุวิปริตคือวิปริตทางวัตถุ กายวิปริตวิปริตทางกายจิตตวิปริตวิปริตทางจิต สติปัญญาวิปริตวิปริตทางสติปัญญา พิจารณากันทีละอย่างละอย่างดังต่อไปนี้ วัตถุวิปริต เครื่องใช้ไม้สอยปัจจัยทั้งสี่อาหารเครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่ที่อาศัยเครื่องใช้สอยหยุกยา ไม่ถูกต้อง วิปริต ผิดปกติ ในบ้านเรือนนั่นก็จะไม่สะดวก มันจะไม่ปลอดภัยบางทีจะมีอันตราย ถึงชีวิตก็มีถ้าว่ายูกยาที่ใช้นั่นมันพิรุธมันวิปริต นี่ไปดูที่กระท่อมของคนบ้า มันมีอะไรที่ เกะกะรกรุงรังไม่เรียบร้อยเป็น สิ่งวิปริตไปทั้งนั้น ถ้าบ้านของคนดี วัตถุในบ้าน วิปริตมันก็กลายเป็นบ้านเรือนของคนบ้า ไปไม่ทันรู้ตัว เราอาจจะเห็นได้ในบ้านเรือนของคนที่ไม่เรียกว่าคนบ้านะก็มีอะไรรกรุงรังเกะกะไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยดังบางทีก็วิปริต คือมีสิ่งที่ไม่น่าจะมี ลักษณะอย่างนี้เรียกว่าวัตถุวิปริต ทีนี้ก็มาถึงวิปริตที่สองคือกายวิปริตวิปริตทางกาย ร่างกายทั้งเนื้อทั้งตัว หรือว่าส่วนประกอบของร่างกาย บางส่วน เป็นส่วนๆไป หรือว่าระบบประสาทส่วนที่เนื่องอยู่กับเนื้อหนังร่างกาย นี้ก็เรียกว่าร่างกาย มีส่วนที่วิปริตหรือพิรุธ ความไม่สมประกอบ ความพิกลพิการ หรือขาดหายไปใน ส่วนที่ควรจะมี หรือมีเกินไปในส่วนที่ ไม่ควรไม่ควรจะมี ก็เรียกว่ากายวิปริต คำว่ากายะหรือกายแปลว่าหมู่ ความหมายแท้ๆแปลว่าหมู่ เช่น พหลพลกายคือกองทัพเนี่ยมันเป็นหมู่แต่มันเป็นหมู่ที่ประกอบอยู่ด้วยของหลายอย่าง เท่าที่จำเป็นจะต้องมี นี่ก็เรียกว่าพหลพลกายคือหมู่แห่งพหลพลโยธี ไม่มีอะไรวิปริต มีครบถ้วนบริบูรณ์ดีก็ดีไปถ้ามันวิปริตมันก็ไม่สำเร็จประโยชน์ ในทางกายของคนเรานี่ต้องมีความปกติถูกต้อง ตั้งแต่เนื้อหนังร่างกายที่เป็นส่วนๆกระทั่งว่าระบบประสาทที่พลอยอาศัยอยู่ด้วย ถ้าบริบูรณ์ดีถูกต้องดีครบถ้วนดีก็เรียกว่าไม่วิปริต ทีนี้มาถึงวิปริตที่สามคือจิตตวิปริตวิปริตทางจิต นี่หมายถึงระบบจิตโดยตรง หมายถึงสมรรถนะ ของจิต แม้ว่าร่างกายจะไม่บกพร่องไม่วิปริตแต่จิตอาจจะวิปริต มีโรคจิต โดยเฉพาะ อย่างที่ต้องไปส่งโรงพยาบาล นี่แสดงถึงลักษณะวิปริตของจิตที่ชัดเจน ความคิดวิปริตความจำวิปริตความรู้สึกวิปริต เสื่อมโทรม เชื่องช้า น้อยเกินไป สติก็ไม่สมบูรณ์ต้องส่งโรงพยาบาลโรคจิตโรคประสาทเป็นพิเศษ เหล่านี้เรียกว่าจิตวิปริต จิตพิรุธ ทีนี้วิปริตที่สี่สติปัญญาวิปริต อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับจิตแต่หมายถึงคุณสมบัติของจิตคือสติปัญญา เพราะว่าจิตปกติดีแต่มีความเห็นผิดเข้าใจผิดศึกษาผิดเรียนผิดเชื่อผิดอย่างนี้ก็เป็นวิปริตทางสติปัญญา โดยที่จิตไม่ได้วิปริต ในพระบาลีมีคำว่า อัป อว่าวีปรีวีปริตทัสโนมีทัศนวิปริต อวี อวีปริตอวีปริตทัสโนทัศนะไม่วิปริต มีคำว่าทัศนะทัศนะก็มาแทนที่นี่คือความหมายถึงสติปัญญา วิปริต ของสติปัญญามีได้โดยที่จิตไม่ได้วิปริต เพราะมันเรียนผิดศึกษาผิดเชื่อผิดอะไรผิด ความฉลาดก็วิปริตได้ฟังดูดีๆเป็นความมีความเฉลียวฉลาดแต่มันฉลาดวิปริต มันทำลาย ยิ่งกว่าความไม่ฉลาดเสียอีก ความรู้ท่วมหัวมาเอาตัวไม่รอดมันก็อยู่ในพวกนี้ ความคิดเห็นก็วิปริต ก็เรียกว่าวิปริตทางสติปัญญา ภาษาสากลช่วยเข้าใจง่าย ทางกายคือ physical ทาง mental หรือ psychical ก็คือทางจิต spiritual นี่ก็ทางสติปัญญา แบ่งได้ออกเป็นสามอย่างชัดๆเข้าใจง่าย ทางกายก็มีโรคกายมีวิปริตทางกายทางจิตก็มีโรคจิตวิปริตทางจิต ทางสติปัญญาก็วิปริตทางสติปัญญา แต่ในพระบาลีนั้นแยกเป็นเพียงสองอย่างคือกายกับจิต โดยเอาทางสติปัญญามาเนื่องไว้กับจิตเรียกว่าเจตสิก รวมทั้งจิตด้วยรวมทั้งไอ้คุณสมบัติของจิตด้วย ดังนั้นจึงมีโรคแต่เพียงทางกายกับทางเจตสิกคือกายิกโรคเจตสิกโรค แต่ข้อ แต่ความเป็นจริงที่เราเห็นโดยประจักษ์อยู่นี่เราแยกกันได้ดังที่กล่าวมาแล้ว ทางกายเป็นเรื่องทางกายทางจิตเป็นเรื่องทางจิตทางสติปัญญาคุณสมบัติของจิตนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งต่างหาก ความวิปริตทั้งสี่นี้วิปริตทางวัตถุวิปริตทางกายวิปริตทางจิต วิปริตทางสติปัญญา เป็นวิปริตภายใน ขอเรียกว่าเป็นภายใน ที่นี่ขอแสดงเป็นหมวด หนึ่งอีกเป็นภายนอกเป็นภายนอกมีสักสามอย่างก็พอ ขอให้ตั้งใจฟังให้ดีๆวิปริตบุคคลบุคคลวิปริตไม่เป็นมนุษย์ไม่มีความเป็นมนุษย์เป็นแต่เพียงคนสักว่าเกิดมาในรูปมนุษย์ ที่เรียกกันว่าคออยากอยากสักว่าเป็นคน แต่ว่ามันไม่เป็นมนุษย์ ไม่มีมนุษยธรรมไม่ทำหน้าที่อย่างมนุษย์ ไม่รับผิดชอบต่อความเป็นมนุษย์ ก็เรียกว่ามันมีวิปริต ของบุคคล เราต้องร่วมโลกต้องอยู่ร่วมโลกกับบุคคลวิปริตนะปัญหามากนะ ทีนี้ก็จะเรียกว่าสังคมวิปริต คือคนที่ไม่เป็นมนุษย์เหล่านั้นรวมกันมากๆเขาเป็นสังคม เป็นสังคมของคนของคนเท่านั้นน่ะไม่ถึงขั้นมนุษย์ สังคมของคนที่ไม่ถึงขั้นมนุษย์ มันร้ายศีลธรรมนะสังคมวิปริต เป็นประชาธิปไตยของคนที่เห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่ชาติ เห็นแก่ตัวหรือเห็นแก่พรรคพวกของตัวยิ่งกว่าเห็นแก่ชาติ ในหมู่พวกการเมือง อย่างนี้ก็จะเรียกว่าสังคมวิปริตเป็นประชาธิปไตยของคนที่เห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่ชาติ ไม่เห็นแก่ธรรมะไม่เห็นแก่ความถูกต้อง นี่เป็นสังคมวิปริต ก็บูชาวัตถุบูชาเงินบูชาตัวกู้บูชาของกู้ และยังแถมถือไสยศาสตร์แทนพุทธศาสตร์ พึ่งผีพึ่งสางภายนอกไม่พึ่งตัวเอง นี่ก็เป็นสังคมวิปริตเพราะถือไสยศาสตร์แทนพุทธศาสตร์ เรื่องที่สามธรรมชาติวิปริต ดินฟ้าอากาศฤดูกาลอะไรต่างๆที่เป็นตัวธรรมชาติ ซึ่งรู้จักกันดีอยู่แล้ว ร้อนเกินไปจนตายเย็นเกินไปจนตายแผ่นดินถล่มกันจนตาย ฟ้าผ่าจนตาย สารพัดอย่างที่เป็นภัย จากธรรมชาติวิปริตมี ปัญหาเกิดขึ้นแก่มนุษย์ จนต้องยอมตายแก้ไม่ได้รู้เองเถิดว่าธรรมชาติวิปริต สามอย่างนี้มันเป็นข้างนอกบุคคลวิปริตสังคมวิปริตธรรมชาติวิปริต เราจะต้องเผชิญกับสิ่งเหล่านี้ ซึ่งทำให้เกิดปัญหาเกิดความทุกข์ยากลำบาก ถ้าหากว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ไม่วิปริตนะ บุคคลไม่วิปริตคือเป็นมนุษย์กันอย่างถูกต้อง สังคมก็เป็นสังคมที่ถือธรรมะ เป็นหลักเป็นธรรมิกะสังคมนิยม และธรรมชาติ ก็ไม่วิปริต หรือสามารถป้องกันได้ก็เรียกว่าธรรมชาติไม่วิปริตก็ได้ ก็เลย สบาย ไม่มีปัญหาอะไร ในภายในก็ไม่วิปริตด้วยความวิปริตสี่อย่าง ส่วนภายนอกก็ไม่วิปริต ด้วยความวิปริตภายนอกสามอย่าง นี่แหละ คือความวิปริตหรือไม่วิปริต ดูให้ดีๆ ถ้ามันผิดไปจากที่มันควรจะมีจะเป็น มัน เป็นปัญหาทั้งนั้นแหละ ขึ้นชื่อวิปริตแล้วก็นำไปสู่ปัญหาคือความทุกข์ ต่อไม่พิรุธไม่วิปริตจึงจะไม่สร้างปัญหา ที่จะไม่วิปริตได้เช่นนี้ก็ต้องประกอบอยู่ด้วยปัญญามีปัญญาเข้ามาควบคุม มีปัญญาความรู้อันถูกต้อง ในสิ่งที่ควรรู้เข้ามาควบคุม เดี๋ยวนี้มนุษย์เราไปรู้เฟ้อ เฟ้อในส่วนที่ไม่ต้องรู้เสียก็มาก ที่ไม่จำเป็นจะต้องรู้ก็มีเสียมากไอ้ส่วนที่ต้องรู้กันจริงๆกลับไม่มีเลยก็ได้เป็นทุกข์ เป็นทุกข์เพราะไม่รู้สิ่งที่ควรจะรู้ไปรู้สิ่งที่ไม่ควรจะรู้นี่ก็เรียกว่ามันเป็นความรู้ที่วิปริตทั้งนั้นแหละ จะเป็นที่พึ่งอย่างไรได้ พยายามทำความเข้าใจว่าวิปริตอย่างไร ไม่วิปริตอย่างไร เมื่อวิปริตก็ก็มีความหมายว่าพิรุธ พิรุธก็คือไม่เป็นไปตามที่ควรจะเป็น จงรักษา ความถูกต้อง ไว้ให้เพียงพอ อย่าให้มีอะไรวิปริตวิพิรุธเลย วัตถุใดๆที่เนื่องกันอยู่ กับเราในบ้านเรือนของเรา ก็อย่าได้วิปริตเลย กายเนื้อตัวแท้ๆ รูปกายหมู่กายก็ดี เวทนากายหมู่เวทนาก็ดีสัญญากายหมู่สัญญาก็ดีสังขารกาย หมวดสังขารความคิดนึกก็ดีวิญญาณกายหมวดวิญญาณรู้แจ้งทางอายตนะก็ดี เป็นหมู่หมู่หมู่เป็นกายกายกายทุกกายทุกหมู่นี่ ก็ใช้คำว่ากายได้ทั้งนั้นนะก็อย่าวิปริตเลย ทีนี้ก็มาถึงระบบจิตก็อย่าได้วิปริตเลย พยายาม ศึกษา ทำความรู้ ความเข้าใจว่าอย่างเพียงพอที่จะดำรงจิตอยู่ในลักษณะที่ไม่วิปริต ครั้นจิตไม่วิปริตแล้วคุณสมบัติของจิตก็ง่ายที่จะไม่วิปริตคือสติปัญญาก็จะง่าย ที่จะไม่วิปริต แต่ก็ต้องจัดการกันเป็นพิเศษในเรื่องของการเรียนการศึกษาการ พัฒนา ในทางจิต จะต้องไม่วิรุธไม่วิปริต มีความรู้ถูกต้อง ตามที่ควรจะรู้ ที่ว่าถูกต้องนั่นคือดับทุกข์ได้ เท่าที่จำเป็นที่จะดับทุกข์ได้ไม่มากเกินไป จนเหลือวิสัยที่จะเรียนรู้มันก็ไม่ไม่ไม่จำเป็นละ เท่าที่จำเป็นแล้วมันก็ดับทุกข์ได้เพียงพอ ข้อนี้พระพุทธเจ้าท่านอุปมาไว้ว่าตถาคต รู้ ทั้งหมด เหมือนกับใบไม้ทั้งป่า แต่เอามาสอนมนุษย์เนี่ยสอนเท่ากับใบไม้กับมือเดียว ใบไม้กับมือเดียวของของใบไม้ทั้งป่าลองคิดดู คือพระองค์จะ สอนตรัสสอนเฉพาะแต่เรื่องทุกข์กับดับทุกข์เท่านั้น ตรัสว่าปุเพจาหังภิกขเวเอตระหิจะ ทุกขันเจวะปัญญาเปมิทุกขัสสจะนิโรธัง ภิกษุทั้งหลายแต่ก่อนนู่นก็ดีเดี๋ยวนี้ก็ดีตถาคตบัญญัติแต่เรื่องทุกข์กับดับทุกข์เท่านั้น มันจึงเท่ากับใบไม้ เหมือนกับมือเดียวไม่ใช่หมดทั้งป่า ในเรื่องอะไรอะไรที่มันไม่จำเป็นจะต้องรู้มันเอามาเรียนกันจนเหมือนกับเกินป่าไปเสียอีกก็เลยเข้ารกเข้าป่าเข้าพงไม่ตรงจุดที่ว่าจะดับทุกข์ได้อย่างไร ขอให้สนใจรู้เรื่องทุกข์เป็นข้อแรกและเรื่องดับทุกข์เป็นข้อที่ติดตามมา และยังมีกฎเกณฑ์ว่าในภายในในภายในเรื่องเหล่านี้ ต้องเรียนกันในภายในคือในร่างกายที่ยาวประมาณวาหนึ่งนี่ที่ยังเป็นเป็นตายแล้วใช้ไม่ได้ไม่อาจจะเป็นบทเรียนไม่อาจจะเป็นห้องเรียน ในร่างกายที่ยังเป็นเป็นมีสัญญา ความรู้สึกสำนึกสมปรดีมีจิตใจ ที่จะคิดนึกได้นี่เป็นเป็นอย่างนี้แหละมีอะไรให้เรียนอยู่ในนั้นครบหมดทุกอย่างเท่าที่ควรจะเรียน จะเรียนให้เฟ้อเกินไปก็ได้เหมือนกันนะแต่ไม่จำเป็นนะ ส่วนที่เฟ้อนี่อย่าเรียนกันเลยมันเสียเวลามันเกินไปเรียนเท่าที่ดับทุกข์ได้ก็พอดีพอดี นี่ก็เรียกว่าความรู้ไม่พิรุธการให้ความรู้ก็ไม่พิรุธการได้ความรู้ก็ไม่พิรุธการมีความรู้การใช้ความรู้ก็ไม่พิรุธมันไม่พิรุธอย่างนี้ ถ้ามันเกินไปมันก็พิรุธแล้วก็ระวังให้ดีมันจะกำลังมีพิรุธอยู่จริงๆขอท่านสาธุชนทั้งหลายจงได้มองเห็นความจำเป็น ของคำว่า อวิโรธนะ ความไม่มีอะไรพิรุธไม่มีอะไรพิรุธไปเสียทุกอย่างดังที่กล่าวมาแล้ว ไม่มีอะไรวิปริต มันก็ไม่มีปัญหา ขอให้มีคุณธรรมข้อนี้กันให้สมบูรณ์ ทั้งในฝ่ายผู้ปกครองและผู้ถูกปกครอง มีฟ้ามีตัวที่ถูกต้องคือมีคุณธรรมเหล่านี้ทั้งฝ่ายผู้ปกครองและผู้ถูกปกครอง ผู้ปกครองและผู้ที่นับเนื่องอยู่ในฝ่ายผู้ปกครองทั้งหลาย จงมีคุณธรรมข้อนี้ให้เต็มที่อย่าได้มีอะไรพิรุธเลย ฝ่ายผู้ถูกปกครองทั้งหลายก็จงทำตัวอย่าให้มีอะไรพิรุธ เมื่อไม่พิรุธกันทั้งฝ่ายผู้ปกครองและ ผู้ถูกปกครองแล้วก็เรียกว่ามีความถูกฝาถูกตัว ถูกฝาถูกตัว ถูกฝาถูกตัวเพราะไม่มีอะไรพิรุธและวิปริต สำเร็จได้ด้วยคุณธรรมอันประเสริฐคือ อวิโรธนะหรืออวิโรธนัง ตามพระพุทธภาษิตที่ว่า สัมมาทิฏฐิสมาทานาสัพพังทุกขังอุปัจจคุง บุคคลพ้นทุกข์ทั้งปวงได้ด้วยการสมาทาน สัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิคือทิฏฐิที่ไม่วิปริตเพราะเป็นสัมมาสัมมาคือถูกต้องคือไม่วิปริต สัมมาทิฏฐิมีทิฏฐิถูกต้องไม่วิปริตจะล่วงพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ สิ่งนี้เป็นรุ่งอรุณนำมาซึ่งแสงสว่าง มีรุ่งอรุณแล้วก็มีแสงสว่างเป็นประทีป ส่องทางเดินเป็นการเดินทางที่ถูกต้องที่ดีที่สุดสรุปแล้ว เป็นชีวิตนั่นเองชีวิตไม่วิปริตชีวิตที่ไม่วิปริต ทุกสิ่งที่ประกอบกันเป็นชีวิต ก็ไม่วิปริตความมุ่งหมายของชีวิตก็ไม่วิปริตการกระทำของชีวิต ก็ไม่วิปริตผลที่ได้จากการกระทำก็ไม่วิปริตเป็นระหมดปัญหา มีแต่ความสุขสงบเย็นเป็นความหมายของพระนิพพาน น้อยๆเรียกว่านิพพุติไปก่อนจนจะสมบูรณ์ถึงที่สุดเป็นพระนิพพานโดยแท้จริง ขอท่านสาธุชนทั้งหลายจงมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของอวิโรธนะ คือไม่ไม่วิรุธไม่พิปริตแล้วก็มีความถูกต้อง ในชีวิตโดยประการทั้งปวงจะได้มี ทางแห่งการพัฒนา ที่ไม่มีความผิดพลาดแต่ประการใด แล้วมีความสุขสวัสดีอยู่ทุกทิพาราตรีกาลเทอญ